สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับเบิร์ดซูผูสุคน มื้อนี้มาพบกับผมคือเก่านะครับในช่องแทรกเตอร์โอ๊ต ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพจคลิปต่อๆไปดนๆเทื่อครับมีคลิป <laughs> มีเพิ่นขอมานะครับว่า อยากให้ผมนะครับรีวิวเสียงท่อรถนะครับ ว่าท่อซื้อมาจากค่ายใดนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็สิตอบ เบิดสุอย่างเลยนะครับ <laughs> ท่อ ปลายท่อ2 นิ้วครึ่งครับ 2.5 ครับคอปู จากค่ายอัน ท่อรถไถซิ่งนะครับ นี่ครับ ได้ปลายนะครับท่อ เห็นบ่เนาะ เพิ่งมาติเฮ็ดงานนะครับรถ เดี๋ยวสิพาฟังเสียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ <laughs> M6240SUH ดนๆเทื่อนะครับจังค่อยสิมีคลิป เพราะว่าไปเฮ็ดงานนะครับผมกับ มันบ่มีผู้ถ่ายให้ครับก็เลยบ่มีคลิปคือจัง ช่องอื่นๆเขานะครับ เป็นท่อรถไถซิ่งนะครับ เสียงท่อนะครับก็สิประมาณนี้นะครับ ได้ปลายนะ ฝากพี่น้องครับติดตามช่อง ทางไอ้ TikTok นั่นด้วยครับ ชื่อเดียวกันแหละครับกับช่อง YouTube ครับแทรกเตอร์โอ๊ต Facebook อะสนันจุมศรีมาภาษาอังกฤษนะครับ รถเดิมๆนะครับบ่ได้เฮ็ดอิหยังนะครับ เดิมทุกอย่าง รถกำลังได้ปีกว่าๆนะครับแต่ประมาณนี้นะครับเบียดก็บ่ทันได้ติด ซื้อมาแล้วนะครับ หากบ่ทันมีเวลาใส่ เฮ็ดงานผมก็เพิ่งมาเฮ็ดงานครับ กำลังมาจอด ผานพวน ผานหก ก็สิประมาณนี้นะครับเสียงท่อ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิฝากพี่ฝากน้องครับไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ